มินตา มันกระดิ่งแห้งแค่
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกแล้วกระตุกแล้วเอาขึ้นเอาขึ้นหนึ่งสอง
ดึง ไปค่ะ
เราต้องหลบค่ะ
เออรอนะคะรอรอ
คุณครูมันดิ่นแห้งผมเนี่ยมันปาก
หัวจะเคยสอนเนี่ยนะลูก
นี่ นี่ เอานี่
อะไรอ่ะ
ได้นี่
อย่างนี้นะคะ
ตายเขาคนปวดมาอย่างนี้ค่ะ
บอบอนะคะ
ปวดมาเลยค่ะ ถ้ามันไม่ตายหรอกค่ะ
อ๋อ
ดูค่ะทุกคน มีบอกคุณขึ้นมาเลยลูก
ทุกคนดูค่ะ ได้อยู่ได้จริงเห็นไหม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับครูรุ้งออนทัวร์นะคะสำหรับวันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ท้องนานะคะ ตอนนี้ก็เด็กๆบอกว่าจะมาหาอะไรกินกันอยู่ที่ท้องนานะคะ ก็ดูบรรยากาศด้านหลัง ตอนนี้ไม่ได้สนครูรุ้งเลยนะคะ ก็ไม่รู้ทำอะไรกัน
เอาบอบังอัน
โอ้เอาทั้งเถียงกันด้วยนะคะ ตอนนี้ หาอะไรกันลูก
เอ้ยไส้เดือนค่ะ ขี่ไส้เดือนนะ
อ๋อแต่งตัวแต่งตัวอย่างนี้จะไปไหนกันคะ
ไปนาค่ะ
ไปนาชุดมานา
จะไปหาแนวกิน
ชุดมานา
ชุดมานาค่ะ
ชุดมานาของน้องฟิล์มนะคะ
เฮ้ยเห็ดไตเบียร์
โอ้ย ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเอาเอาเบ็ดลงนานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตกอะไรก็นำโดยน้องฟิล์ม น้องฟิล์มมันสวยกับ มินตาพี่เซฟดูบรรยากาศโอ้เบ็ดเนี่ย
โอ้ยคือปล่อยไว้จังสิละ
ผีกระเดียน
ขี่ไก่เดียน
ดินแล้วดินแล้วดินอีก
ขี่ไก่เดียนแห้ง
ไปโชว์ฝีมือดู
นั่นสิ ไปติดค่ะ
เอาถือถือเดี๋ยวเอาเดินนี่นะ
ถือไว้ถ้าถือไว้
เอาเดินนี่นะ เอาเดินนี่นะ
ถ้าดึงเลยถ้าดึงเนี่ย ถ้าดึงอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ รอรอรอนะคะรอรอนะคะ
เอาลงไป เอามันดันอยู่
เอานั่งผ่าไปแบบนี้สามชั่วโมงผ่านไป
อ๋อ มันกระดิ่งแห้งแท้ มินตามันกระดิ่งแห้งแท้เฮ้ยกระตุกแล้วกระตุกแล้วเอาขึ้นเอาขึ้นหนึ่งสอง
เฮ้ยเราได้กุ้งค่ะทุกคน
ทุกคนดูเอาไว้หน่อยนามีกุ้งบออุ้ยทุกคนดูนี่ค่ะ
อุ้ยมาใส่หลวงนะไม่ใส่
เอาเนื้อมาใส่ กุ้งน้ำมาใส่
หัวเดือเคยพอนี่ละค่ะ มาหน้าเด็กกุ้งใหญ่ปะนี่นะคะแสดงว่าเพิ่นเลี้ยงกุ้งแถวนี้เพิ่นเลี้ยงกุ้งเนี่ยเนาะลูก เพิ่นปล่อยกุ้งแม่นบ่ ตายไปนี่ตายไปนี่
ยัง
ตายไปนี่
อุ้ยอุ้ยลืม ว่าไป
เอาอีกวะเนี่ยเอาอีกวะนี่
เอาฉีกไก่เดือนเอาฉีกไก่เดือนไหม
แปลกแต่จริงมานาได้กุ้ง
เอาฉีกไก่เดือนฉีกไก่เดือน
กุ้งใหญ่เฮิรนกุ้งอย่างนี้ลูก
ไอ้ฉีกไก่เดือน
ตาเขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้งกุ้งน้ำเค็มค่ะ
กุ้งน้ำจืด
แต่ขี้ไก่เดือนนะคะไส้เดือนค่ะเป็นอาหารของ
มาดูอีกนะคะ ครั้งที่สองค่ะ
Okay.
ไปค่ะ เราต้องหลบค่ะ
เออรอนะคะรอรอ
เราจะนั่งรอ กระตุ้นแล้วกระตุ้นแล้วเอาแม่เอาแม่พิมพ์พิมพ์
จ้า พอได้อยู่ค่ะ นี่ดีให้นะนี่มีหอดกุ้งไง เดี๋ยวนี้กำลังตกกุ้งค่ะพอมาได้ใส่ค่ะ บอกค่ะ
มา
หน้าดีดีพอหน้าพอมีหอดกุ้งไง
เดี๋ยวกูนั่งอยู่เมื่อกี้นี่นั่งกัน
เออเอาเอา
มิตาหนึ่ง
ว่ารุดว่ะ
หนึ่งสองสาม กุ้งนะนี่สองตัวอุ้ย
สองตัว
เอาเอาเอาเมียมันเด่น
อู้
อุ้ย
อู้
กูเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยละเงียด
มาใส่
เอาน้ำมาใส่น้ำมาใส่
ไหล บ่เคยพอมาให้หน้าในกุ้งใหญ่ กูบ่เคยพอลูก
อุ้ย
กูตื่นเต้นตื่นเต้นบักคัก
เอาออกเลยนะประเทศนี้
เอาออกเลยปะ
อุ้ยอุ้ยระวังระวังมันดิ่นปักมือด้วยนี่
นะ
เอาออกว่าเป็นอุ้ยกุ้งไม่ต้องย่างแล้วแหละ เอา
เอา
อุ้ยครูมันดิ่นแห้งผมยันมันปาก
กุ้งมันจะใช้สอนเนี่ยนะลูก
นี่เออได้อยู่
โอเค
เอาอีกปะ
เอาละ
นี่พ่อ
ได้ไรละเวลาอิ่มแล้วนะคะ
แปลกแต่จริงให้นะพ่อมีกุ้งใหญ่สงสัยมันไหลมาน้ำน้ำโขงโอ้น้ำซี
โค้งมากเลย
เอาน้ำโขงไหลลงเนาะ
อ่ะเราเรา เราจะหาไปเรื่อยๆนะคะ
แม่นค่ะนั่นพ่อบอกว่ามาน้ำซี
เว้ยผ่านมีด
พ่อบอกว่ามาน้ำน้ำซีแม่นยังอีกตองนุ่มนั่น
เราจะหาไปเรื่อยๆนะคะ
แม่นยังนั่น ซับกุ้งเดี๋ยวทางนั้น
อุ้ยมันปากยังปากมืออยู่ด้วยนี่
อุ้ยนี่
ว้า
นี่
เอ้า
นี่
เอ้า อะไรอ่ะ
ได้นี่
ว่าปล่อยอีหลีเต้
อย่าเพิ่งดูก่อน
อย่าอย่าพึ่ง
เฮ้ย
ปล่อยเพิ่นนะปล่อยซะลูกมันตัวเล็กอยู่
ดูหน่อย ว้าว
ว้าว
เราก็โดดก็จังกบแท้ อุ้ยคือก้นไงเนี่ยเอา
เออ
บัดมือนั่นนะ
ผมในเพื่อนน้ำ
มือธรรมดาที่ไหน
อุ้ย
ไปอีกค่ะ
เราจะอุ้ยเราก็จะตกไปเรื่อยๆนะคะ
นั่นนะ ไปได้บ่มินตามันเป็นตาได้บ่ว่างวดนี่แม่มันคือบ่ดินล่ะ
เห็นว่ามันถามหมวดเหล็ก
งวดนี่
เอาเนื้อมันถามเหล็กแล้วสิบอก
ตัวได้เด็ดลูก
เอาไปก้อนตัวนั้น
เอาไปเดินเนาะเปลี่ยนทางตัว
ฮะ
โอ้วัดแล้วเดี๋ยว
หาอยู่หาอยู่
เอากลับไปทางพุ่นกระเด็ดตัวลูกลากไปลากลากคือเบ็ดกบไหมเออเพิ่นลากเบ็ดกบจังซี่ละลูก อีหลี
มา มารออยู่นี่ก่อน
เราจะดึงซอย
ถ้าจะได้ปลาคอมานี่ก็สิดีเนาะ
ห่วยหาอยากได้ปลาคอ
โห
หืม
ไปเอาแหมา
เอาแค่
ไข่นะเพิ่น
อีกก็เดียนมาเนี่ย
สูงมาได้
อุ้ยสอรี่
เบ็ดติดกัน
เอาอย่าง
เนี่ย
เนี่ย อีกใกล้เดียนอี ไอ้ค่ะพิมพ์ดึก พิมพ์ดึกนะ
มันต้องออกจากกัน
เอา
พิมพ์
มันดึกแฮง นะ
เอาไอ้ค่ะ
หนึ่ง
สอง
เดี๋ยว ของข้อกัน
หนึ่งสองสาม วันน่า
ดู ได้อยู่
คือไหมคือไหมไอ้ฟิล์มนั่งเฝ้านะ นั่งรอไว้ปักรักไว้
โอ้ยอย่าดึงขึ้นดิ
เอาเตี๋ยเออ
เอาปักปักปักไว้
นั่นละ
เฮ็ดหยังขาเฮาบัดนี้
รอค่ะ เพิ่นบอกว่าเนาะ ก็จะหาปลาคอล่ะสิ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  ได้คนพาเห็นอย่างกับเบอร์
ตื่นหมด
เพื่อ
ไม่รู้เขาบอกให้ทำอย่างเงี้ย
ให้มันมา
แบบซิซิ อุ้ย
ให้มันได้ยินเสียง
กบ
เอาวิ่งมา
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง วิ่ง
วิ่งบัดนี้
วิ่ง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 
เฮ้ยกบไปเมื่อกี้น่ะ
ไปแล้ว
เอา
หวกหน่อยคูค่ะมินตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่
ฟิล์ม
เดี๋ยวพิมเป็นหวกหรือปลานั่นน่ะ
ใส่
เดี๋ยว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 
ใส่เดี๋ยวนี้
ตัวหนึ่งหนูเห็นแป๊บนึง มึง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 เห็นป่ะตัวนี้แมงมุม เนี่ยมันเรียนเขาเนี่ยปลาหน่อยอ่ะหรือเป็นหวกก็ไม่รู้
โอ้ย เอาขอวิ่งหน่อย
หนูเห็น
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
จะตก
เออ
ต่อไปนี้จะเป็นน้องฟิล์มนะคะ ฟิล์มจะปักปักเบ็ดแล้วฟิล์มก็จะลงซ่อน
เธอมันเป็นขวยแบบนี้เหรอ ขวยอยู่ให้เดียน
ลูกออสไหมเพราะว่ามี
ไปทาง
เอานี่เอานี่ลงมา
ลูกออสไหม อันนี้
อืม
อันนี้อีหยังของหนูนี่
จะพายไม่หังบุ
เงี้ยคอยแบบนี้น่ะ
เออเนี่ยครูขวยขี้กระเดียน
หวย
เออนี่
นี่กินบ่ได้ดอก ไปลงสอนเนาะ
มา
เออ
มินมินมา มาดูนี้
มามีนั่งเฝ้านะ
เออ
อาการอาการซ่อนนะคะ เอาสาธิตการสอน
ระวังระวังคันเบ็ดนะ
นะคะ เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ
ตายเขาเพื่อน
กวดมาอย่างนี้ค่ะ
บอบอนะคะต้นข้าวจะตาย
กวดมาเลยค่ะ
ไอ้บุญแล้วค่ะข้าว
ข้าวมันไม่ตายหรอกค่ะ
อ๋อ
หญ้าเพิ่นค่ะ
เมียง
ได้อยู่ติ
แงงใบเขาอ่ะ
เขาเอิ้นว่าหยังนี่ แมงมุมติ
ไหนเขาดูหน่อย
เมียงมันมันสิได้บ่ล่ะ
ตัวแมงมุมน้ำ
โอ้ย
เอาออกค่ะ
อืม ดูนะคะวิธีซิดค่ะ
ซิดวิธีซิด
ต่อไป
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ต้องไปเลยกุ้งไป ซ่อน กุ้งต้องมาค่ะ กุ้งต้องมาค่ะทุกคน
อืมเอา
กุ้งจนมาค่ะ กุ้งมาไหมฟิล์ม
จุดว่าสามห้า
กุ้ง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  ดูค่ะทุกคน ฟิล์ม ฟิล์มเอาคุณขึ้นมาเลยลูกอุ้ยทุกคนดูค่ะ ได้อยู่ได้จริงเห็นไหมตายแล้วด้วยเห็นไหมมันอยู่น้ำนานเกินเราต้องรีบหากินนะเนี่ย
โอ้ กลัวมาใส่
อันกุ้งยุ่นี่นุสิตายไป อะไรคะ
แต่หนูเข็ด
ไม่เอาไม่เอาไม่
มันตายแล้วเราจับได้เนาะ
ตายแล้วก็ดีค่ะ
นี่เราจะไม่ได้ฆ่ามัน
ค่ะ พ่อบอกว่ามันแค่แม่น้ำนึงกับลูก
แม่น้ำซี
น้ำซี
เอาขึ้นเลยไหมอันเนี้ย
เอาขึ้นเลยมันจะมีไหมน่ะ
ว้าวปลาน้อยวะ
อุ้ยหวก หวก
ปลาหัวหัวหัน
นั่นหนูบอกแล้ว
หวก
เอาไหม
ลูกออสนั่นน่ะเห็นไหมหางน้อยๆนั่นน่ะ
มันมีหัวอีหลีว่หัน มันมีหัวอีหลีโอ้
ฟิล์มฟิล์มตาหนานั่น
ไฟนี่เฮาโอ้กูหาหัวอีหลีแล้ว
เฮ้ยระวังคันเบ็ดด้วยนะเขาขึ้นดีกว่า
เบ็ดเด้อลูก
โอ้ยไม่ไม่ติดอ่ะ มันอยู่ใกล้เกิน
อันนี้หาแนวใหม่นะคะวันนี้เป็นหัวหัวคือลูกออส
กูเมื่อกี้มันเห็นไง
ลูกออสคือลูกกบ พวกไก่เห็นเลยดิบ้างค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อมันสิได้ปะล่ะ เดี๋ยวเด้อ
โอ้เพิ่น
อะ
ทีมทีมเขา
เอาเด้อ
บ่ได้เบา
เอาเด้อ
แย่เบิดบ่
เมียง อีหยังล่ะปะนี่ ลูกอ่อนเข้าไปใส่หมดเหรอ มันคือว่าเมี่ยงล่ะครู
โอ้ยตาไคร่วิ่งไงโพด
บ่คือดอกบ่ทันมันดอกลูก
อุ้ยมันอันตัวเล็กๆนึงเมีย
กูว่าบ่ทันมันดอก
ไม่เป็นไรค่ะ เราหากินรอบหน้าก็ได้ อืม เอาใหม่
ปะ
ปะกลับบ้านค่ะ
ปะกูว่าเขาพอย่างแล้วลูก
เราจะเราไปย่างกุ้งกันนะคะทุกคนไปค่ะไปย่างกุ้งกันค่ะ เราได้กุ้งแล้วเห็นไหม
ได้กี่ตัว
หลายตัว
วันจูอุ้ยเราไปกระสอบอุ้ยเยอะอยู่นะ เป็นชั่วโมงเลยเนี่ยหาเป็นชั่วโมง ดูสิ เยอะปะล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เยอะไหมคะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ดังไฟ ดังไฟ
ปะเฮา
ปะปะปะ อืม
ลงเตาเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการมาตกกุ้ง กุ้งแม่น้ำอย่างดีนะคะ แม่น้ำนา <laughs> อยู่นานะคะ ก็นี่คือผลงานของเรา เขาบอกว่ากุ้งนี้มาจากน้ำซีด้วยค่ะขออนุญาตโชว์ กุ้งนี้มาจากน้ำชีค่ะพ่อบอกว่ามันไหลมากด้วยค่ะ <laughs> ค่ะขอตัวไปกินกุ้งย่างกุ้งก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย จบ มาของหนองฟิล์มปิด